อยากให้สส.เท้งพูดถึงนโยบายไอทีที่วางไว้สำหรับรัฐบาลใหม่ มีอะไรบ้างในเฟสสั้นกลางยาว
สั้นที่สุดก็คือขอทวนใหม่ก็คือตัวเว็บ hack.go.th นะครับอยากขึ้นได้เลยแล้วก็ตอนนี้สิ่งที่ผมคิดว่าเป็นโครงสร้างพื้นฐานทางด้านดิจิทัลที่สำคัญที่สุดไม่มีและต่อยอดไปอย่างอื่นไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบริการภาครัฐออนไลน์หรือการรับสวัสดิการประชาชนออนไลน์ต่างๆหรือการขอยื่นใบอนุญาตออนไลน์จะทำไม่ได้เลยถ้าไม่มี
อืม
Digital ID ทุกท่านมีโอกาสได้เข้าไปดูในห้อง Discord จะเห็นว่าในห้อง Digital ID จะเป็นหนึ่งในห้องที่ Active มากตอนนี้ นะครับเพราะว่าปัญหาที่ผ่านมาต้องบอกงี้ก่อนอันนี้สรุปสั้นๆนะครับก็คือไม่ใช่ตัว tech ไม่มีตัว tech มีแล้วแต่ตอนนี้ไม่มีใครไปเคาะว่าตกลงจะใช้เจ้าไหนเพราะมันมีหลายเจ้าเหลือเกินกำลังแข่งกันอยู่นะครับเพราะนั้นโจทย์ของผมนะตอนนี้พูดง่ายก็คือพยายามให้เปิดวงให้ทุกคนมาถกเถียงกันมากที่สุดว่าในแง่ของตัว
อืม
tech เองแล้วกันเนาะแต่ละเจ้าอันไหนที่มันตอบโจทย์ประชาชนมากที่สุดแล้วเราจะเลือกอันนั้น นะครับถ้า Digital ID เกิดแล้วนะครับแน่นอนที่สุดหลักการพื้นฐานของ
อืม
Digital ID คือต้องฟรีความหมายต้องฟรีคือถ้าผมเป็นผู้ประกอบการคนตัวเล็กตัวน้อยอยากจะเปิดร้านนึงรับสมัครสมาชิกให้พี่หนุ่ยเอาบัตรประชาชนมายื่นให้ผมแล้วพี่หนุ่ยไม่ต้องกรอกฟอร์มแล้วผมเชื่อมข้อมูลได้เลยผมเป็นเจ้าของร้านผมต้องขอเชื่อมข้อมูลได้ฟรีจากภาครัฐโดยผ่าน consent ของพี่หนุ่ย นะครับทีนี้
อืมอืมดี
พอฟรีเสร็จปุ๊บมันจะสามารถต่อยอดได้เพราะนั้นพอ Digital ID เกิดขึ้น phase ต่อไปที่เราจะทำคืออะไรก็คือเรื่องของสวัสดิการประชาชนการรับบริการภาครัฐประชาชนต่างๆเนี่ยทำออนไลน์ได้หมดแล้วสิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่าภาพปลายทางที่อยากให้เกิดครับก็คือในเรื่องของการจัดทำงบประมาณแบบมีส่วนร่วมนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในท้องถิ่นลองนึกภาพว่าต่อไปพอมี Digital ID แล้วเนี่ยมันจะสามารถ Verify ได้ว่าคนคนนี้เป็นคนในเทศบาลนี้จริงไหมอยู่จังหวัดนี้จริงไหม แล้วถึงเวลาเราบอกเราอยากผลักดันการกระจายอำนาจเนี่ยหลายๆคนชอบมีมายาคติว่ากระจายอำนาจเท่ากับการกระจายโกงซึ่งเรายืนยันว่าไม่ใช่
อืม
วิธีในการ stop corruption ก็คือทำให้รัฐโปร่งใสและเพิ่มการมีส่วนร่วมประชาชนนะครับเพราะนั้นสิ่งที่เราจะทำก็คือให้คนเข้ามา
อืม
engage กับการใช้งบประมาณมากขึ้นยืนยันได้แล้วคุณเป็นคนในเทศบาลนี้จริงเนี่ยมาโหวตเลยว่าปีงบประมาณนี้คุณอยากทำถนนหนทางสวนสาธารณะที่ไหนก่อน แล้วพอคนเข้ามามีส่วนร่วมในการตัดสินใจเขาจะมีส่วนร่วมในการตรวจสอบด้วย ว่าไอ้ที่ฉันโหวตชนะไปแล้วเนี่ยไหนดูซิมันทำจริงไหมและทำดีหรือเปล่า นะครับก็เป็นสิ่งที่จะต้องผลักดันไปคู่กันพร้อมกับการกระจายอำนาจครับคือในกระบวนการงบประมาณภาครัฐนะครับมาเริ่มตั้งแต่ตั้งคำขอ
อืม อืมเห็น
โครงการอีก1ปีถึงจะเข้าสภาอนุมัติงบอีก1ปีจัดซื้อจัดจ้างเสร็จแล้วค่อยเริ่มทำพอนั้น4ปีครบแล้วฮะไม่มีอะไรเกิดขึ้น เพราะนั้น
อืมเห็นด้วย
ผมคิดว่าโมเดลที่เป็นไปได้มากที่สุดอันนี้ต้องบอกเลยว่าจริงๆก็ในทีม9 Geek เองก็ได้ทีมของอาจารย์ชัชชาติมาหลายๆคนที่เป็นแบบโอ้โห top developer ของประเทศมาช่วยทำงานเนาะ
อืม
โมเดลของอาจารย์ชัชชาติในกทมที่ทำหลายๆอย่างสำเร็จเนี่ยไม่ได้ใช้กลไกราชการในการพัฒนานะฮะใช้
อืม
เนี่ยแหละภาคประชาสังคมมาช่วยกันทำเครื่องมือให้มันเสร็จเลยอะแล้วก็โยนให้หน่วยงานภาครัฐ
Traffy Fondue
ใช่อะไรอย่างเงี้ยฮะ
Traffy Fondue นี่ได้ผลมากนะ500,000กว่าเคสที่เข้ามานะในกทมเนี่ย
ครับ
แล้วก็ process ตามอยู่แต่ว่า ก็คุณก็จะเหนื่อยเหมือนอาจารย์ชัชชาตินะ เพราะว่าการเปิด community เนี่ยเท่ากับการรับฟัง
ครับ
การรับฟังเท่ากับการต้องอ่านนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ฟังเป็นเสียงนะครับ เราต้องไปนั่งอ่านจนโอ้โหผมบอกเลยว่าสส.เท้งจะตาเป็นแพนด้ายิ่งกว่าวันนี้อีก ขนาดวันนี้ก็น่าจะอ่านกันมาเยอะแล้ว แต่อันนี้ก็ต้องบอกเลยว่าถ้าเป็นความมุ่งมั่นผมก็ดีใจกับประเทศอ่ะ